สวัสดีครับนิสิตที่เรียนฟิสิกส์ทุกคนครับ ข้อนี้น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ลองหยุดคลิปอ่านโจทย์ลองทำดูนะครับ ดูซิว่าทำได้ไหมนะครับ <coughs> เขาบอกว่าลูกบอล A นะครับ ถูกปล่อยให้ตกลงมาจากขอบหน้าผา เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวินาทีลูกบอล B ถูกขว้างลงมาด้วยความเร็วต้น ถามว่าลูกบอล B จะตามทันลูกบอล A ที่ระยะเท่าใด วาดภาพออกมาเลยครับ วิธีที่ อันนี้หน้าผา ลูกบอล A ถูกปล่อยคำว่าถูกปล่อยคือ คำว่าถูกปล่อยเนี่ยคือ U เท่ากับศูนย์นะสมมุติว่าลูกบอล A ผ่านไปหนึ่งวิเนาะ อันนี้ลูกบอล A ไปตรงนี้ผ่านหนึ่งวินะ เอ็ม เอ นะ อันนี้ เอ็ม บี อันนี้ U เท่ากับ ยู บี เนี่ยเท่ากับยี่สิบ ส่วน ยู เอ เนี่ยเท่ากับศูนย์นี่โจทย์บอกมา ผ่านไปหนึ่งวิแล้วค่อยปาก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ไอ้เจ้า ที เอ เนี่ย มากกว่า ที บี อยู่ มากกว่านะ ที เอ มากกว่า ที บี อยู่หนึ่งวิเพราะฉะนั้น ที บี ก็คือ ที เอ ลบหนึ่ง เนี่ยตีความโจทย์ ต่อไปเขาถามว่าลูกบอล B จะตามลูกบอล A ทันที่ระยะเท่าใด สองลูกบอลเนี่ยมันมาตามกันทันที่นี่สมมติ เอ็ม เอ เอ็ม บี เนี่ยนะ มาตามกันทันที่นี่ ถามว่าที่ระยะเท่าใดก็คือไอ้ระยะเนี้ยเท่าใด ใช่ไหม ระยะเนี้ยเท่าใด การหาระยะเนี้ย การหาระยะเนี้ย y ตัวเนี้ย เราเอาลูกบอล A เป็นหลักได้เลยถูกไหม ลูกบอล A เป็นหลักได้เลยนั่นหมายถึงว่า y A เท่ากับ ยู เอ T ลบหนึ่งส่วนสอง G T A กำลังสอง เนี่ย ยู เอ เป็นศูนย์เขาให้มาเพราะฉะนั้น วาย เอ เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง G T A ยกกำลังสอง ปัญหาคือไอ้ ที เอ เราไม่รู้ ที เอ ที เอ จะหามาจากไหนมันก็ต้องมีเบาะแสใช่ไหมอันนี้เขาบอกตามทันตามทันคืออะไร คือ วาย เอ เท่ากับ วาย บี นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปวิ่งไปหา ที เอ มาโดยลองดูเงื่อนไขตัวนี้นะครับ หา ที เอ นะ จาก วาย เอ เท่ากับ วาย บี ใครยังจำความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งไม่ได้นี่จอดตั้งแต่ต้นนะครับ V Y เท่ากับ U Y ลบ G T ใช่ไหม S Y เท่ากับ U Y T ลบหนึ่งส่วนสอง G T กำลังสอง อย่าลืมนะ ถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยหมายความว่า เวกเตอร์ทางบวกก็คือขึ้นนะครับ ขึ้น บวกนี่คือขึ้น ลบนะคือลงนะครับ อ่ะ อันนี้ทบทวนเฉยๆอ่ะ วาย เอ เท่ากับ วาย บี เราได้อะไรครับ วาย เอ ก็คือ ลบหนึ่งส่วนสอง G T A ยกกำลังสอง วาย บี มีความเร็วต้นนะ ก็เป็น U B T B ลบหนึ่งส่วนสอง G T B ยกกำลังสอง แต่เรามีความเงื่อนไขคือ T B เท่ากับ T A ใช่ไหม เราก็แทนค่าเข้าไป U B T A ลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสอง G T A ลบหนึ่ง กระจายเข้าไป แมทแมทแมท ก็เป็น U B T ลบ U B ใช่ไหม ลบหนึ่งส่วนสอง G อันนี้ยกกำลังสองนะ อันนี้ก็เป็นหน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหม ลบหลังกำลังสอง ไม่ใช่บวกสองหน้าหลังแล้วก็จะเป็น เพราะว่าข้างหลังเป็นลบหนึ่ง ก็เป็นสอง ที เอ บวกหลังกำลังสอง อันนี้ กระจายเข้าไป ยู บี ที ลบ ยู บี ลบหนึ่งส่วนสอง จี ที เอ ยกกำลังสอง บวกหนึ่งส่วนสอง G สอง ที เอ ลบ G ส่วนสอง นั่น ฝั่งนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง จี ที เอ ยกกำลังสอง ตัวนี้ตัดกับตัวนี้ ไอตัวนี้ ที เอ เนี่ย น่าจะรวมกันได้ อันนี้คือ ที เอ นะ เนี่ย ที เอ ตัวนี้รวมกับตัวนี้ก็ได้เป็น ยู บี บวกสองตัดสองใช่ไหม ตัวเนี้ย ยู บี บวก G นั่นเอง ยู บี บวก G อันนี้ ที เอ อาจารย์เอาเทอมนี้กับเทอมนี้รวมกัน ส่วนเทอมนี้ก็เป็นลบ ยู บี บวก G ส่วนสอง ฝั่งนี้เป็นศูนย์ ย้ายข้างมา ที เอ ก็จะได้เป็น ยู บี บวก G ส่วนสอง ส่วน ยู บี บวก G นะครับ แทนค่า เนาะ ดูแทนค่า การแทนค่าต้องระวังนะ เพราะว่า ยู บี ของเราเป็นลบยี่สิบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันปาลงมาเนี่ย ยู บี เป็นลบยี่สิบ เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่อาจารย์พาทำโจทย์อาจารย์ถึงใส่เวกเตอร์เข้าไปด้วยเพื่อไม่ให้งง นะครับ แต่เราต้องถ้าไม่ได้ใส่แบบนี้ก็ต้องเข้าใจว่าเครื่องหมายบวกก็คือทิศขึ้น เครื่องหมายลบคือทิศลง เพราะฉะนั้น ยู บี คือลบยี่สิบนะเนี่ย เพราะอะไร เพราะปาวัตถุลงบวกสิบส่วนสอง อันนี้ลบยี่สิบบวกสิบ ก็เป็นเท่าไหร่ ลบสิบห้า ส่วน ลบสิบ ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ที เอ คือ หนึ่งจุดห้า วิ เอาไปแทนค่าในสมการที่หนึ่ง แทน สาม ในหนึ่ง วาย เอ ที่คือโจทย์ต้องการก็คือลบหนึ่งส่วนสอง G ก็คือ สิบ ที เอ คือ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสอง ก็กดเครื่องคิดเลข นะครับ คูณ สิบ หาร สอง สิบเอ็ดจุดสองห้า เมตร จากยอด ยอดเขา ยอดตึก ยอดหน้าผา โอเคนะ สิบเอ็ดจุดสองห้า จากยอดหน้าผานั่นเองนะครับ โอเค ไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ